มื้อหน้ามื้อหน้ารับจ้างนะคะ ปิดบักทั่วดิน
โอ้ย อย่าสองคู่เนาะ มันจะได้ก็ว่าบ่เป็นแล้ว เฮ็ดอยู่บ่เซาเนาะนาง
<laughs> ว่านจะได้หลายอยู่เด้
เจ้าหน่อยๆหลายแล้วแม่บ่ฮู้
จะกลับก่อนเนาะ แม่นสิได้อันนี้ต้นข้างหลังเจ้าสอบหนึ่งบ่
นี่แค่ใส่ชอบเลย
บ่ ว่านแม่ได้จักโลแม่
แปด
แปดตัวได้จักโล
แปดคือกันแปดสองสองหก
ไปสี่หกโล
แปด
ไปผุ่นได้ได้จักโล
ว่าในสั่ง
วันได้สั่ง
แปดสามยี่สิบสี่บ่
หนูเพิ่งสร้างแมลงทีเดียว
มาโอ้เก่งเว้ย
แม่นอยู่บ่ฮึ
หูหาเงินแต่หน่อยเว้ย เก่งเว้ย
หาแล้วเนาะหำอยากซื้อหยังก็ได้กินเจ้าของ
โอ้ ดูรับจ้างแห้งเลยเด้เก็บบักพริกก็เก็บอยู่เบิดมือเบิดเว้น
พี่น้องลูกหลานมันจังได ปิด ดึงมาจังซี่
เก็บแล้วบ่เอาเงินให้แม่พ่อบาทเด้
นี่ นี่
ถือผู้เดียว
มันกลัวมันดีมันหาผู้เดียว <laughs> น้อม
<laughs>
ผมหาผู้เดียวผมเสียผมไปแปลงผู้ใดมันวาง
เก็บบักพริกกี่วันเตยเอาเงินผู้เดียว
โอ้เพิ่นได้หลายปานใด
ถือเงินสองร้อยไปโรงเรียนซื้อหนูให้หมู่กินเบิด
อย่าไปเฮ็ดจังซั่น เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ ยายจะบอก
ถือเงินครูเงินให้ห้าร้อยเงินทุนเหลือมาอยู่สองร้อย
อย่าไปกินปานนั้น เฮาอยากถ้าเฮาอยากของเขามาขายดีๆเฮาสิบ่ได้กินคันไปซื้อกินเบิดก่อน เอออุ้ย
ซื้อให้แต่หมู่กินเลย
อืม
เจ็บ กล้องใน YouTube มันงามดีแต่ละ งามกว่าใน Facebook เลย บ่ได้บ่ได้อันนี้เด้
หรือใส่ฟิลเตอร์
เออบ่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลย
รถแข่งกันมา
ตกใช่ ปิดบักทั่วดิน
ยก
กำลังไลฟ์สดอยู่ใน YouTube
ไปเลยไล่กัน
โอ้เป็นตาหักเว้ย ไปค่าดองแค่ห้าหมื่นไข่เนาะหกหมื่นแสนหนึ่งเนาะ ว้า
โอ้โหบาท
หกล้านเลย มันต้องได้นะขนาดบันนันซานั่นมีแต่กระเทยเห็นได้นะ กระเทยได้ค่าดองนะจิ๊บ หมู่
ฝากเอาโลด เงินหลายเงินค่าดองหลายกับคุณ
หมู่หน้าอยู่หน้าโรงเรียน
ไปเอาอยู่
บักยกนะแม่ อียกอะกระเทยกระเทยมันกระเทยสันทออีหยัง เอาผัวเสย ได้ค่าดองพร้อมได้
เอาผัวก็เอาผัวฝรั่งซะ
ไปเอาผัวฝรั่ง
ที่จะพอได้เงิน
มันบอกกามันยิงป่าเลยมันคืน มันคืน
อืมกำลังไลฟ์สด
อิหยัง
มันบอกกา
แม่สิร้องเพลงหยังน้อ
สิโรเพลงยังน้อยดีวะ
อืม
ไปไปยืนที่พุ่นไว้สิไลฟ์สด
<coughs>
อย่ามายืนกวนแม่ไป ไปเก็บทั่วดิน ใส่ขั้นจบสามฝนโทรมาก่อนสิ
กูก็อุกนำลูกหลานกูคือกันนะ
กูได้จะโทรมา หัว
น้ำพ้นบอก
ฝนโทรมา ขอเมียล่ะเห็นบอกไม่เมีย เอวเอว โอ้ยมาเลย
ปีหน้าก็เข้าปหกบ่ ปีหื้อก็มหนึ่ง
เบิ่งเปิดเสียงขืนที่ล่ะ
เรียนให้มันจบ
เปิดเสียง
ย่างบ่ได้ให้มันได้มสาม
บ่ได้ดอก
บ้า สิว่าแนวนี้
โอ้
อีอ้วน
บ่มาบ่สงกรานต์